สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง
แม็กทีวี
อ่า วันนี้เราจะมาทำการทดลอง แป้งข้าวโพดมหัศจรรย์ดึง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 อ่า
ข้าวโพดมหัศจรรย์
ก็ส่วนผสมก็มีอะไรบ้างฮะ เราเราก็
แป้งข้าวโพด
อ่า มีแป้งข้าวโพดเราก็ต้อง
อันที่ขาดไม่ได้ก็คือแป้งข้าวโพด
อ่าเราต้องเตรียมแป้งข้าวโพดเพราะชื่อมันมีอยู่แล้วว่าแป้งข้าวโพด มหัศจรรย์ก็ต้องเตรียมแป้งข้าวโพด อ่า นี่นี่นี่มีอันนี้ด้วย
ตรงนี
แล้วก็มีน้ำฮะ
้
แล้วก็เสร็จแล้วก็มีกาละมัง หรือ
กระบัง
หรือหรือจะใช้เป็นถ้วยหรืออะไรก็ได้นะ ซึ่งส่วนผสมเนี่ยก็ต้องใส่คือว่ามันเป็นหนึ่งต่อสองส่วนนะก็คือ
อืม
แป้งเนี่ยสองส่วนน้ำหนึ่งส่วนก็คือ อันเนี้ยแป้งข้าวโพดหนึ่งถุงเนี่ยน้ำหนักเนี่ยมันอ่ะสองร้อยกรัมนะ ซึ่งสองร้อยกรัมเนี่ยสองถุงใช่ไหมถ้าจะทดลองกันในวันนี้
ใช่
ก็เท่ากับสี่ร้อยกรัม น้ำนี่เราก็ต้องใส่สองร้อยมิลลิลิตรนะ แต่อันนี้เขาบอกว่าให้ใส่เกินนิดนึงก็เลยใส่มาประมาณ อ่าสองร้อยยี่สิบนะเห็นไหมอ่า ก็ให้ทายนะว่าถ้าเราใส่แป้งข้าวโพดมา แล้วเราใส่น้ำลงไปแล้วเราเอ่อคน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 เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดอะไรขึ้น ให้เพื่อนๆทาย เดี๋ยวเราไปเฉลยตอนที่เราทำนะ อ่าโอเค เรามาเริ่มกันเลยขั้นแรกเราก็ต้อง
ใส่แป้งข้าวโพด เดี๋ยวพี่มักเทนะ
อ่ะ
เดี๋ยวมิ้นคน
อ่ะอ่ะฉันจะเทลงไปเลยนะวู้
ขอจับสัมผัสนิดนึง
อ่ะฉันจะจับสัมผัสแป้งข้าวโพด
โอ้โห มันนุ่มมาก
อ่ะ โอเค อุ๊ย อ่ะ
นุ่มมาก
ก็แป้งข้าวโพดนี่
นุ่ม
อ่ะนุ่ม ถ้าใครใช้แป้งอย่างอื่นมันก็จะต่างจากอันนี้นะ อ่ะ อุ๊ย อ่ะ
แล้วก็ใส่น้ำ
ใส่น้ำลงไปนิดนึงก่อนนะ นิดนึงก่อน อ่ะ พอก่อนแล้วเดี๋ยวเราใส่ถุงนึงก่อนนะ
นะคะ
ไปแล้ว
ตรงนี้เป็นเทนิดนึง
มันเทมันเทโว
ปั๊บปั๊บ
อ่ะ มาต่อไป
ยังไม่หมดยังไม่หมด มันเหลือมุมมุม
เราก็ใส่น้ำลงไป อ่ะ
อ่า เป็นคนนะ
อ่ะ มิ้นคนนะ ไปเลยฮะ อ่ะ อันนี้นึงก่อนคนเลย คนเลยอ่ะอีกนิดนึง คนเลย
ขอ ล้างมือหน่อย
เอออ่ะ
เย้
อู้โห คนคนอู้เยอะไปเปล่าอ่ะเดี๋ยวพอก่อนพอก่อน พอก่อนนะ พอก่อน
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
อ่ะอ่ะดูก่อนนะ อุ้ยมันเหนียวไปเลย ขอน้ำเพิ่ม อู้อุ๊ย
มาอย่างเงี้ย
นี่เอาแป้งมาใส่นี่เอาแป้งมาใส่นี่เอาแป้งมาใส่ที่น้ำเยอะๆเลยโอ้ยเหนียว
เหนียวเหนียวเหนียวเอามาเถอะไปได้ไหม
โอ้
เดี๋ยวถึงขั้นตอนนี้
อะ
แม่คงต้องมาช่วยบ้างนิดนึง
เออ แม่ของเราต้องคงมาช่วยนะ
เพราะไม่งั้นอาจจะ
เละ
เหลวหรือเละหรือข้นเกินไป
ข้นมากเลยอะตอนนี้แป้งเป็นผงเลยเนี่ยแป้งเป็น
อืม
มา
ผงอยู่ เดี๋ยว
เฮ้ยเนี่ย ตรงเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะท่านผู้ชม
เอาน้ำอีกไหม
เอาน้ำนะเอาเอาเอาเลย
อ่าลองเติมน้ำนิดนึง ค่อยๆเติม
ว้ายพอแล้ว
เยอะไป
ทีละหน่อยไม่เยอะหรอก อ่าค่อย
เอ้ยไม่เยอะไม่เยอะเนี่ย พอดีเลยพอดีกันพอดี
พอดี
เราต้องใส่น้ำลง เอ้ยใส่แป้งลงไปในน้ำเพื่อที่
ๆอืม อืม คลุกเคล้าให้เข้า
อะ
เอ๊ะ
กัน
ใส่ลงไปในนี้โอ้ละลายลงไปเลยอะ
อืม อ่า
แป๊บมามาแป๊บมามา
อืม ค่ะ
โอ้โห
โอ้โหดูดิ คือมันเป็นก้อนอ้าวละลาย
เออ
เฮ้ย มันมหัศจรรย์จริง โอ้ ตอนแรกมันเป็นก้อนแล้วมันละลายเนี่ย
ลองไป ลองไป
ไม่เป็นไรนะค่อยเก็บกวาดทีหลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มา
โอ้โห
นี่เราจะโชว์ความมหัศจรรย์คือยังไงพี่แม็ก
คือตอนเราเนี่ย มินเร็ว เราเรามาปั้นเป็นก้อนกัน ต้องห้ามหยุด ห้ามหยุด ห้ามหยุด อะปล่อย
เฮ้ย
เฮ้ย มันกลายเป็นของเหลว สรุปมันคือของแข็งหรือของเหลวดูนะ
ดูนะ
เอาเอาห้ามหยุด
ปั้นเป็นก้อน เฮ้ย
เอ๊ะ
พอปล่อย
อ่าขยับมาใกล้หน่อย
พอปล่อยแล้วมันเหลวได้ยังไง
อะ มิ้นเร็ว
อ่าถับไปได้ไหม
ได้ค่ะ
อะ
มันเรียกว่าความหนืด
เอาแขนเราไป
มันเรียกว่าความหนืดใช่ไหม
อะความหนืดมาเรา
อ่ะ ลองผสมให้มันเข้ากันอีกหน่อย
อ่ะมันจะ
อะ
นึง
ขยำนะ ห้ามหยุดห้ามหยุด
อืม
เร็วห้ามหยุด
นี่อ่ะ
ละลายแล้ว อุ้ย
อุ้ยละลายเหมือนอะไร
ใส่ เหมือนแบบไอติมเลยอะ
สลาม
สลามเหมือนสลามสไลม์นี่มิ้นแล้วก็มีความมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งนะก็คืออะไรมิ้น
มันอะไร
อ่ะลองทดลองให้ดู
นี่นะ
อ่ะ เอามือคนนึงออกไปก่อน
อะ
มือพี่แม็ก
อะมือพี่แม่ออกไปก่อน
อ่ะมิ้นลองแสดงความมหัศจรรย์สิ
อะ ถ้าเราเอามือจุ่มเบาๆอะ อะเดี๋ยวนะ
อ่ะถ้าเราแบบตีตีๆอ่ะ
อ่ะตีดิเอ้ยโอ้เอากำปั้นทุบสิคะ
อะตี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 โอ้โห
นี่ดูตอนแรกมือบินไม่เปียกอะไรนะ
มันเหมือนแข็ง อะเอามือมันไม่เปียก
ดูนะ
ตีตีตี
ไม่จะตีตีๆนะ
อืม
ก็ไม่เปียก
ไม่เปียกเฮ้ย
ถ้ามินลองจุ่มเบาๆ
อ่ะค่อยๆ ช้าๆว
โอ้โห โอ้โห
แล้วมิลองเอาขึ้นแรงๆ
เฮ้ยอ่า
อืม
ติดนิดเดียว
คราวนี้ตามพี่แม็กโชว์บ้าง พี่แม็กจะโชว์อะไร
อ่ะ
มิจะลองวาง
เพื่อน
บินบิน
เบาๆแบบ
อ่ะบินต้อง
ๆ อ่าอ่าอ่าวาง
ขึ้นมาเบาๆ
วาง
เบา
นะ
เอาวางเบาๆกดลงไปเลย
ๆ โอ้โห ดูเหลวเลยเนาะ
ดูด เหมือนทรายดูดเลยอ่ะ
เหมือนทรายดูดเลย
อืม แล้วมิจะเอาขึ้นเบา
อ่ะเดา
เอาขึ้นเบาๆโอ้
เฮ้ย มันออกนะ โอ้โห
ย
ๆ เห็นไหม
อ่าคราวนี้พี่แม็กโชว์
อ่ะ
อ่ามิ้นเอามือออกค่
ดูนะเดี๋ยวพึ่งนะ
มิเอามือ
ะ
ดูนะถ้าถ้าเราต่อยนะ
ออก
เฮ้ย
แข็ง ไม่ว่าจะต่อยแรงแค่ไหนก็แข็ง ไม่กระจายใดๆทั้งสิ้น
เอ้ย
แต่ถ้าเกิดเราเฮ้ยตุ่มเบาๆ มินดู มินดูก่อน
อย่างนี้มันเรียกว่าอะไรอ่ะทำไมมันทำอย่างนี้ได้อ่ะ
ตรงมันอะ มันเป็นความหนืด โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเขาเรียกความหนืด
มามิ้นขอเล่น
ถ้าทำอะไรแรงๆ เร็วๆ มันจะแข็ง แต่พอเราช้าๆ ช้าๆ มันจะ
มันจะแบบนุ่ม
นุ่มเหลวเล ย
ดูนะ
เฮ้ย เฮ้ย
น้ำไม่กระจายเลยอ่ะ ดูดิ
นี่พี่แม็ก
โอ้
มินจะบอกอะไรให้
อ่า
เวลา อุ้ย
ว้าย
อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง
รู้ไหมว่าอันที่เราทำอะไว้อะรอบที่แล้วมันคืออันไหน เนี่ย มีอันนึงเราทำไว้แล้ว นี่เราทำไว้แล้ว
เติมได้
มาเราเราเติมลงไปเลย
อ่าไหนลองสิคะ
โอ้โหเหลว เฮ้ยได้นะ
ได้
เฮ้ยอันนี้โอเคอันนี้โอเค it's okay
It's okay.
เฮ้ยได้นะ ถ้าเราลงไปเหยียบมันจะเป็นยังไงเราไม่รู้เหมือนกันนะ
มันอยากลงไปเหยียบ
เออไม่ไม่ไม่มินวิดีโอนี้เราจะไม่เหยียบกัน
นี่ดู
อืม
อ่ะมันจะปั้นเป็นก้อนให้ดู
โอเค หลังจากที่ได้ทำแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
จะสรุปยังไงเนี่ย
เห็นไหมเป็นก้อนเลย อ้าว เบนซะแล้ว
สนุกสนุกมิ้นสนุก
สนุกสนุกสนุก
ก็สนุกสนานมากมายกับคลิปนี้นะ ก็เห็นไหมเป็นไง แป้งข้าวโพดมหัศจรรย์จริงๆเลยนะ
อืม
ไหน ไหนลองเติม อันนั้นอีกหน่อยดิ อันเก่า มาแล้วฮะ โอ้โห เราเติมมันเก่ามาแล้วฮะ โอ้โห
เอาอีก เอาอีก
เอาอีกเหรอ
อืม
ตอนนี้เราเราผสมเข้ากันแล้วเรียบร้อยฮะ โอ้โห
เอามาหยิบมาเลย
คลิปนี้ใกล้จบแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนึง
อ่ะดูอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้ว
โอ้โห นี่อันนี้เราผสมอันเก่าเข้าไปแล้ว อุ้ย มันมีก้อนๆนิดนึงอ้าวมือมิ้นเอง
ก็สรุปว่ายังไงมิ้นสรุป คือว่าแป้งข้าวโพดมหัศจรรย์มันมหัศจรรย์ไหมสรุป
มหัศจรรย์
มันมหัศจรรย์จริง ๆนะก็คือ เราปั้นเป็นก้อน เป็นก้อนแล้วปล่อยละลายอะโอ้โห ก็มหัศจรรย์จริง ๆ กับคลิปนี้นะ ก็โอ้โห
อย่าหนึ่ง
ก็ มิ้นจะบอกอะไรตอนต้นคลิป
มันจะทำใยแมงมุมให้ดู
อ่า มิ้นจะทำใยแมงมุมให้ดู อ่ะ มิ้นทำใยแมงมุม และและเดี๋ยวเราจะพอละอุ้ยเป็นใยแมงมุมวู้
นี่ทุกคน
เหมือนสปาเกตตี้เลย
แล้วอีกอย่างนะ ตรงเนี้ย
อ่า
ถ้ามันแห้งอะ่ะ เราสามารถหยิบออกได้เลย
อ่าถ้ามันแห้ง จริงเหรอ
เห็นไหม
อ๋อ เป็นแผ่นเลยใช่ไหม
ใช่ แล้วถ้ามันเป็นน้ำเราจะหยิบออกไม่ได้
โอเค ก็ สนุกสนานมากมายกับคลิปนี้นะ ก็สนุกจริง ๆ ด้วยใช่ไหมอ่ะก็ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไม่กดแชร์กด subscribe
Subscribe กันมาเยอะ ๆ เลยนะคะ บ๊ายบายโอ้โหเละ
ให้มิ้นลองไปทำดูนะ